สวัสดีครับคลิปนี้ผมได้รวบรวมบทวิเคราะห์สถานการณ์การเมืองโลกจากผู้เชี่ยวชาญการเมืองระหว่างประเทศนะครับหลายๆสำนักแล้วมารวบรวมมาเป็นคลิปเดียวนี้แล้วผมอธิบายเพิ่มเติมเพื่อให้พี่น้องทั้งหลายตระหนักถึงสงครามมหาภัยอาจจะเกิดขึ้นเป็นสงครามโลกครั้งที่3ในเร็วๆนี้ ในที่นี้จะ กล่าวถึง สงครามรัสเซียกับยูเครนได้ประทุขึ้น เมื่อวันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2565 และ เมื่อเวลาผ่านไปเพียง 4 สัปดาห์ วันที่ 19 มีนาคม 2565 รัสเซียได้ตัดสินใจใช้ขีปนาวุธที่มีอานุภาพสูงนั้นก็คือไฮเปอร์โซนิกที่มีความเร็ว เหนือเสียง 5 มัค มาใช้กับยูเครนเป็นครั้งแรกและประเทศแรก การใช้ขีปนาวุธในครั้งนี้ทำลายสาธารณูปโภคของยูเครน พังพินาศจึงยากที่จะบูรณะปฏิสังขรณ์ให้กลับคืนมาในระยะเวลาอันสั้น นะครับจากบทวิเคราะห์ของผู้เชี่ยวชาญการเมืองระหว่างประเทศกล่าวไว้อย่างน่าสนใจว่า สงครามรัสเซียกับยูเครนนั้นไม่ใช่สงครามที่เกิดขึ้นระหว่างรัสเซียกับยูเครนโดยลำพังแต่รัสเซียกำลังรบกับนาโต้สหรัฐอเมริกาและสหภาพยุโรปนะครับนั่นก็คือแนวโน้มที่จะขยายตัวเป็นสงครามโลกครั้งที่3นั้นมีโอกาสเป็นไปได้สูงนะครับทั้งหลายมาดูความสัมพันธ์ระหว่างยูเครนกับรัสเซียที่เป็นประวัติศาสตร์อันยาวนานครับยูเครนเคยเป็นส่วนหนึ่งของรัสเซียมาก่อนคือตั้งแต่ในปี 1917 ครั้นเมื่อราชวงศ์โรมานอฟหมดอำนาจกลุ่มชาตินิยมยูเครนขอแยกตัวเป็นประเทศโดยการรับการสนับสนุนจากเยอรมันหลังสงครามโลกครั้งที่หนึ่งเยอรมันแพ้สงครามยูเครนจึงถูกรวมไว้ในสหภาพโซเวียตต่อไปและสถาปนาเป็นสาธารณรัฐสังคมนิยมโซเวียตยูเครนครับสหภาพโซเวียตมีการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในปี 1991 เมื่อสหภาพโซเวียตล่มสลายนั้นก็คือ
นโยบายเปเรสตรอยกาของมิเคอิล กอร์บาชอฟเลขาธิการพรรคแต่ละรัฐ
ขอแยกตัวไปมีเอกราชเป็นของตนเองและหนึ่งในนั้นก็คือประเทศยูเครนนั่นเองในรัสเซียเคยใช้พื้นที่ในยูเครนผลิตหัวรบนิวเคลียร์และเก็บไว้เป็นคลังอาวุธซึ่งใช้เก็บหัวระเบิดนิวเคลียร์เป็นจำนวน 1,249 ลูกครั้นยูเครนขอแยกตัวเป็นเอกราชทำให้หัวรบนิวเคลียร์นั้นตกเป็นกรรมสิทธิ์ของยูเครนโดยปริยาย
ครั้นต่อมาวันที่ 5 ธันวาคม 1994 ยูเครนรัสเซียอังกฤษสหรัฐอเมริกาเซ็นสนธิสัญญาร่วมกันภายใต้ชื่อบูดาเปสต์ว่ายูเครนจะต้องกำจัดหัวรบนิวเคลียร์ทิ้งเพื่อเปลี่ยนตัวเองมาเป็นรัฐที่ไม่มีอาวุธนิวเคลียร์หรือ Non-Nuclear Weapon State นั้นก็คือเพื่อความมั่นคงของโลกโดยที่ยูเครนได้นั้นก็คือประเทศเอกราชนั่นเองในปี 2013 จุดเปลี่ยนสำคัญของยูเครนนั้นประชาชนแบ่งออกเป็นสองกลุ่ม กลุ่มหนึ่งอยากจะเข้าร่วมกับ EU กับอีกกลุ่มหนึ่งอยากจะเข้าร่วมกับรัสเซีย นั้นเรียกว่าโปรรัสเซียนั่นเอง อย่างไรก็ตามรัสเซียไม่ประสงค์ที่จะให้ยูเครนเข้าร่วมกับ EU เพราะรัสเซียเองก็มีองค์กรร่วมมือทางเศรษฐกิจอยู่แล้วนั้นก็คือ EAEU Eurasian Economic Union นั่นเอง ในที่สุดแล้วในปี 2014 ประธานาธิบดียูเครนวิกเตอร์ ยานูโควิชตัดสินใจเข้าร่วมกับรัสเซียต่อไปและได้รับการเงินสนับสนุนจากรัสเซียจำนวน 15,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งทำให้ประชาชนโกรธแค้นเป็นอย่างมาก เรียกประธานาธิบดีว่าสายโปรรัสเซีย ก็คือผู้นำขายยูเครนให้กับรัสเซียนั่นเอง ประชาชนที่มีเจตจำนงที่จะเข้าร่วมกับ EU ได้เดินขบวนประท้วงขับไล่ประธานาธิบดียาโควิชประชาชนที่มีความต้องการจะไปร่วมกับ EU หลังจากขับไล่ประธานาธิบดีออกไปเพียงวันเดียวทำให้รัสเซียไม่พอใจจึงยกกำลังยึดไครเมียอีกครั้ง
ทำการของรัฐบาลยูเครนในไครเมีย
พร้อมกับประกาศว่านี่คือกระบวนการเอาไครเมียกลับคืนมาในปี
คาบสมุทรไครเมียเมตร กลายเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญด้านความมั่นคงทางทะ
2019 ยูเครนมีการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญอีกครั้งหนึ่งนั่นก็คือโวโลดิเมียร์ ซีเลนสกี้ได้รับเลือกตั้งเป็นประธานาธิบดีคนใหม่ของยูเครน ด้วยคะแนนเสียงถล่มทลาย 73.22% และได้แสดงจุดยืนอย่างชัดเจนว่าจะต่อต้านการรุกรานของรัสเซียและมีแผนที่จะเข้าร่วมเป็นสมาชิกของนาโต้อีกด้วย ครับในขณะเดียวกันวลาดิมีร์ ปูตินประธานาธิบดีของรัสเซียได้ประกาศจุดยืนอย่างชัดเจนว่าจะไม่ยอมให้ยูเครนเข้าร่วมเป็นสมาชิกของนาโต้และขอคำยืนยันจากนาโต้ว่าจะไม่รับยูเครนเป็นสมาชิกของนาโต้โดยมีสหรัฐอเมริกาเป็นสมาชิกร่วมด้วย ปูตินถือว่ายูเครนเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญที่มีชายแดนติดกันเป็นระยะยาวถึง 2,000 กิโลเมตร นอกจากนั้นยังเป็นแนวทางที่วางท่อแก๊สไปยังยุโรปตะวันตกของรัสเซียด้วย ประธานาธิบดีวลาดิมีร์ปูตินจึงประกาศรับรองรัฐโดเนตสก์และฮูลันให้เป็นรัฐเอกราชทำให้ประธานาธิบดียูเครนยกกำลังทหารเข้าไปปราบรัฐโดเนตสก์และลูฮันทำให้ประชาชนเสียชีวิตทันที 14,000 ราย ในวันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2565 วลาดิมีร์ปูตินจึงได้ยกกำลังทัพเข้าไปยังยูเครนและทำสงครามกับยูเครนอย่างเต็มรูปแบบ หลังจากทำสงครามผ่านไป 4 สัปดาห์ วลาดิมีร์ปูตินสั่งให้ใช้ขีปนาวุธที่มีอานุภาพสูงนั้นก็คือไฮเปอร์โซนิกที่มีความเร็วสูงกว่าความเร็วเสียงถึง 5 เท่า หรือ 5 มัคนั่นเอง ถือว่าเป็นการใช้ครั้งแรกและประเทศแรกของรัสเซีย จึงมีคำถามว่าวลาดิมีร์ปูตินนั้นมีเป้าหมายการทำสงครามนี้คืออะไรกันแน่ ขณะนี้นาโต้พร้อมด้วยสมาชิกจำนวน 19 ประเทศทำการฝึกซ้อมรบที่ประเทศอังกฤษอย่างต่อเนื่องนั้นก็คือแต่รัสเซียถือว่านาโต้สหภาพยุโรปและสหรัฐอเมริกาคือภัยคุกคามต่อความมั่นคงของรัสเซีย คลิปนี้ดีๆมีสาระมีความมุ่งหมายที่ให้พี่น้องทั้งหลายได้ตระหนักถึงมหาตภัย ที่ร้ายแรงของสงครามโลกอาจจะเกิดขึ้นนั้นคือสงครามโลกครั้งที่3อาจจะเกิดขึ้นแล้วหรือกำลังเกิดขึ้นหรือกำลังก่อตัว ยูเครนกับรัสเซียนี้คือจุดเปราะบางที่นำไปสู่การขยายตัวอาจจะก่อให้เกิดสงครามโลกครั้งที่3ก็ว่าได้